สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วรานะคะ กับช่องวิเคราะห์ดวงชะตากับอาจารย์วราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 มาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในเดือนที่แล้วเป็นไงกันบ้างนะคะ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์วรานะ ฝากกดติดตามอาจารย์วราไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักอาจารย์มาได้ที่ LINE แอดนะ อาจารย์ทิ้ง LINE ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่เนี่ยเหมือนเตือนก่อนเลยนะในเรื่องของ ความรักนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่ครองนะคะ เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่แบบทำให้เราลังเลอยู่ คิดอยู่ ตัดสินใจอยู่ คนเก่า คนใหม่อย่างเงี้ยนะคะ มีคนเข้ามาคุยอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เราเครียดเหมือนต้องตัดสินใจ มันก็นำมาซึ่งอาจจะเป็น ปัญหาหรือมันเคยเป็นปัญหา นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีความคิดตรงนี้แหละนะ มีความเครียดตรงนี้แหละที่เข้ามา ทำให้เราแบบเหมือนลังเล ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี จะเอายังไงดีกับชีวิต เพราะว่ามันสำคัญนะ มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ บางคนเนี่ยก็เป็นคนเก่า บางคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วนะคะสำหรับบางคนเนี่ยไอ้ความลังเลหรือการคิดตัดสินใจเนี่ยก็มีลักษณะว่า จะ คบดีหรือจะเลิกดียังทนอยู่ เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ยังทนกันอยู่ประมาณอย่างนั้น นะมันก็เลยเป็นความเครียดในเรื่องของตรงนี้เกิดขึ้นนะในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่สำหรับบางคนกลับเป็นว่าได้กลับมาคุยกับคนที่เคยเลิกกันไปแล้ว แต่ไพ่เนี่ยก็บอกว่าเป็นเดอะซันถ้าเป็นในกรณีหลักนะก็จะกลับมาพูดคุยเนี่ยก็เหมือนกับว่าลองให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ให้โอกาสเขาดูสิ ถ้ามีอะไรดีขึ้นก็คือว่า มีการปรับปรุงแก้ไขนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเคยเป็นปัญหาแล้วดีขึ้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดู เพราะลองคุยดูแล้วเท่านั้นแหละเราถึงจะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือยัง เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะถ้ากลับมาคบกันมันจะดีไหม แต่ถ้าคุยไปแล้วไม่ยังเหมือนเดิมนะคะไพ่ก็บอกว่าให้มันจบตรงนั้นเถอะคุยดู เพราะอย่างที่บอกไปว่าลักษณะของไพ่เนี่ยมันยังมีความเป็นบวกและลบนะคะ เพราะบางทีเนี่ยอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้ นะสำหรับบางท่านนะ ก็อาจจะดีขึ้นนะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น มีอะไรที่เหมือนความเปลี่ยนแปลงนั้นน่าสนใจขึ้น หรือมันเป็นสิ่งที่เราเคยต้องการ นะก็คืออาจจะเคยต้องการแบบนี้แบบนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาทำไม่ได้ก็เลยเลิกกันไป แต่ต่อวันนี้โอเคเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะคะสำหรับคนที่มีคนที่เข้ามาคุยแล้วให้เราตัดสินใจ แต่บางคนเนี่ยกำลังคบกันอยู่แล้วตัดสินใจจะเลิกนั่นก็อีกกรณีหนึ่งเนาะโอเคนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะก็จะเป็นได้ทั้งเขาและเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของงานและเงินเรื่องของงานโอเคไม่ได้มีอะไรต้องเตือนนะคะเพราะเรื่องงานเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างดีอยู่มั่นคงอยู่นะคะ บริวาร นะคะหรือว่าสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดูแลหรือว่าบางคนเนี่ย มีเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนมีลูกน้องก็ถือว่าโอเคอยู่ยังอยู่ใน control หรือว่าเขาช่วยงานได้ดีนะคะก็ยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามีบุตรบริวารที่เป็นเด็กหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะต้องเครียดกับเขาสักนิดนึงอาจจะมีปัญหามาให้เราต้องแก้นะคะ อาจจะแบบเหมือนกับมีการสร้างปัญหาให้เราต้องแก้อยู่บ้างนะคะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวแต่เราก็จะทำไปได้แหละผ่านพ้นไปได้เพราะเรื่องงานก็ ไม่ได้ติดขัดหรือไม่ได้เกินความสามารถอะไรของเรานะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ดูว่ามีเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีมาเรื่อยๆจะไม่ได้ติดขัดอะไรมากนะแต่นะในเรื่องของเงินนะคะมันมากระทบในเรื่องของครอบครัวแสดงว่าอาจจะมีการใช้จ่ายนะคะเป็นเงินก้อนพอสมควรนะต้องบอกว่าพอสมควรเลยนะเพราะว่าขึ้นเป็น the date นะคะก็คืออาจจะต้องมีเงินก้อนพอสมควรเนี่ยใช้จ่ายไปในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนการเงินด้วยนะคนที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะต้องใช้เงินไปกับครอบครัวพอสมควร นะคะ บางคนเนี่ยก็มา ขอยืมเงินก็มีนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องวางแผนการเงินตรงนี้ไว้ด้วยสำรองเอาไว้ด้วยนะคะเผื่อกรณีฉุกเฉินนะคะ สำหรับใครนะมีคนยืมเงินเราไปนะคะเรามีโอกาสที่จะได้รับเงินคืนนะได้รับข่าวดีนะคืนถึงจะไม่เต็มจำนวนแต่ได้บางส่วนนะคะเนี่ยมีโอกาสได้บางส่วน ถ้าใครมีคำถามว่าแล้วอยากลงทุนทำอะไรได้ไหมนะถ้าการเงินเป็นแบบนี้นะคะถามว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าไพ่เนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยยังบอกว่าให้ศึกษาก่อน นะ ไพ่ยังบอกว่าอยากให้ศึกษาก่อนนะคะมันยังไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่จะลงเงินก้อนแล้วประสบความสำเร็จ นะคะเพราะว่าไพ่ยังขึ้นเกี่ยวกับเงินเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะคะแต่มีโอกาสและมีโอกาสที่จะเห็นลู่ทางหรือว่า แนวทางช่องทางนะคะที่จะทำอะไรต่อยอดอะไร เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะ ลงไปลุยนะคะก็ศึกษาอีกสักนิดนึงนะ สำหรับคนโสดนะจะเจอคนถูกใจไหมมีโอกาสที่จะเจอคนที่เคยคุยกันไปแล้ว คนที่เคยคุยมาก่อนคนที่เป็นแฟนเก่านะแต่เลิกลากันไปแล้วอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะกลับมา ทักทายพูดคุยกันนะคะอาจารย์ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะ ค่อยๆดีขึ้นได้แต่ก็อย่ารีบเพราะอย่างที่บอกไปว่า ให้เวลานิดนึงนะคะค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาดูนะคะมีโอกาสที่จะเจอ เนาะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนมากนักนะคะก็สำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวนะคะ เพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะความหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองนะในเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องลดลงบ้างนะคะต้องเบาๆลงบ้างนะเพราะว่ามัน อันนี้มันทำให้อาจจะเป็นชนวนนะทำให้เกิดปัญหาได้แล้วจุดที่เด่นเนี่ยที่จะมีปัญหาได้คือครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะถ้าเกิด ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ใช้คำพูดไม่ดี อาจจะแบบเผลอ อะไรแสดงออกเนาะ ปิดประตูดัง <laughs> ใช่ไหมลุกดังๆพูดดังๆหรือทำอะไรโครมครามอะไรอย่างเงี้ยกระทบกับครอบครัวได้นะเพราะว่าค่อนข้างเด่นว่าถ้าในเดือนมิถุนายนจะมีปัญหาก็จะมีปัญหากับครอบครัวนะคะ คนที่บ้าน บางคนยังไม่ได้มีครอบครัวก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะพี่น้องเนี่ยนะคะต้องระวังเนาะเพราะว่าเนี่ยแหละเป็นเรื่องของอารมณ์บางทีเราหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรมันไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยบางทีเราใช้คำพูดไม่ดีหรืออะไรแบบเนี้ยก็กระทบได้ง่ายกระทบจิตใจคนที่เขาฟังได้ง่ายนะคะอาจารย์ก็แนะนำแล้วก็เตือนไปตรงนี้นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะคะก็ยังเป็นเดือนที่ดีแหละนะเพียงแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของอารมณ์หรือว่าจิตใจเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เป็นอาจจะเป็นเดือนที่รู้สึกว่าหงุดหงิดสักนิดหน่อยนะคะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็พยายามควบคุมอารมณ์ตรงนี้นะ ไปทำบุญนะคะถ้ามีแบบนี้นะก็ให้ไปพักผ่อนจิตใจนะคะไปสงบจิตใจไปทำบุญนะคะไป ถือศีลภาวนาไปอะไรแบบนี้นะคะก็ช่วยได้นะคะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็ช่วยได้นะก็ขอให้คนวันอาทิตย์มีความสุขทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปจนจบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์วราด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์วราก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย